แต่คุ้มค่านะทำทีเดียวนี้ออกมา
มันมีทุกแบบมันมีทุกแบบแล้วแต่ว่าเราถ้าเราอยากได้เป็นมัตตาดเราก็คัดไปเข้ากันนะมันก็เมื่อกี้
คัดเล่นได้หลายอย่างเลย อืม
ทรัพย์ในดินสี
มันก็ได้เป็นมัตตาดทั้งคอกเลยไม่เป็นเงินเหลืองทั้งคอก
อืมใช่ ใช่
เงินเหลืองเขียวเหลืองทั้งคอกเลยแต่ว่าเรา
แดนดินที่ล้ำเกษตรกรรม
จะไปบีบแบบไหนพวกนี้อย่างที่บอก
ธรรมชาติให้เราได้สร้างทำ
ผมจะทำแบบไหนผมใช้เวลาไม่นานแล้วเพราะผมฝากเลือดไว้สี่ห้าปีแล้วนี่
นำไปหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน
อืม
แล้วผมไปทำสองหางเนี่ยแค่รุ่นสองรุ่นผมก็ได้แล้วเพราะมัน
ผลผลิตอันมาก
ใช่ๆ
มีเชื้ออยู่แล้วแต่แม้ผมไม่ได้มี
ๆ ๆ
ต่างแหล่งที่มาและ
ซื้อ
อืม
ไม่ได้ซื้อหางยาวมาทำเลยแต่ผมไป
ที่ไป
อืม
ตีเข้ามันก็พอ
อืมพร้อม
เนี้ย
เกษตรลอย
จะเป็น
เราแบบเนี้ยเราก็เอาหางยาวไปตีเข้าแล้ว
ชา พาคุณท้าทายไปลุยชม
ไปเอาหางสั้นไปเข้าแล้วก็คัดหางสั้นไปทำแต่มันมีเลือด
อืม
ป๋องพระนกเกษตรลอย
หางยาวแฝงอยู่ เลยจะทำหางยาวเอาเลือดไปย้ำปั๊บมันก็มาแล้ว
อืม
สำนึกมากมายเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิต
ๆๆๆ
เกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย พาลอยชายไปดูให้รู้จริง
แค่กระมังน้ำนี่
ตอนนี้ก็เป็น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 เบื้องหลังฟาร์มแล้วกัน
ป๋องพระนกเกษตรลอยชาย
พามาดูว่าน้าโอ๋แกก็เพาะทิ้งไว้หลายคอก โอ้โห อันนี้เป็นคอก อันนี้อะไรอ่ะน้าโอ๋
เนี่ยเหมือนกันนะไม่พวกเนี้ยมันจะมีหลากหลายสีมีคอกหนึ่งจะมีไม่รู้หลากหลายสีมากเป็นสิบสิบสีอะไรเนี้ยเราจะได้สีไหนเนี่ย
มีอะไรบ้าง ครับ โอ้ อันนี้คือคอกเดียวกัน
ใช่ครับแต่ผมยังไม่ใช้ปลาคอกเดียวไม่ผมเนี่ยผมจะใช้ตัวผู้แบบเนี้ย
อืม ครับ ครับ
ที่มันสีนี้
ครับ
แล้วก็ไปเข้าปลาอีกคอกหนึ่งแต่ว่ามันที่มันสีที่เราต้องการนะเนี่ย
อ๋อ ไปเอาอีกคอกนึง ครับ
พวกเนี้ยจะเราจะย้ำในคอกแค่ชั้นเดียวอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าเราเริ่มแรกจากปลาคู่เดียว
อืม อืม ครับ ครับ
เสร็จอ่ะพอได้ลูกมาเราก็เอาปลาเนี่ยแหละมาเข้ากัน
ครับ ครับ
เพื่อจะให้มันได้สีแบบนี้เสร็จที่เหลือเราก็จะเอามาไขว้กันแล้ว
อืม ครับ
ก็ถ้าเราช้ำกันอ่ะมันจะเป็น
อืม โหย ที่ ที่เห็นนี่หลายสีเลย
มันจะเป็นเป็นเป็นด้อยเลย
อืม โห ที่หลากสีเลยจริงๆนะ มีทั้งแดง มีทั้งเขียว
เนี่ย
มีทั้งน้ำเงิน โห
เนี่ยมันจะมีตั้งด่างมีตั้งลายมีตั้งแฟนตาซีพวกเนี้ยมันจะมีหลากหลายสีนะ
ครับ โอ้โห โอ้โห คุ้มนะผมว่า ทำทีพอมันได้เลือดที่นั่นแล้วอะ
ไม่
มันมีตัวเล่นเยอะเลย
แต่ว่า เนี่ยไม่ประมาณสี่ห้าร้อยตัวเอาจริงที่ได้สวยจริงอ่ะห้าสิบตัวติดเลยส่วนมากมันทิ้งหมดเลย
อืม <laughs> ก็แล้วแต่แหละ อยู่ที่คนชอบแหละนะ แต่ว่าแต่ผมว่ามันก็สวยนะ
เนี่ย พวกเนี้ย ไม่ผมชอบมันเป็นสีชมพูเนี่ย
เออ มีปลาสีชมพู
เนี่ย ดูเนี่ยเป็นสีชมพู
อืม
เป็นก็เรียกอะไรนะเป็น ลาเวนเดอร์
อ
เนี่ย
ืม อืม ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยเป็นลาเวนเดอร์
มีแบบดอกลาเวนเดอร์ด้วย อืม ตัวเมียนี่ไข่มาแล้วน่ะ
สองสามเดือนนะ
อืม
เนี่ยมันจะเริ่ม
อืม
แทะกันในบ่อ
มันเริ่มโตแล้วเนี่ย ต้องตักแล้ว
มันก็ทยอยตักไปเรื่อยพอขึ้นเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยปลาเนี่ยผมจะ
<chuckles>
เราจะใช้เนี่ยเราไม่ได้มีพื้นที่เนี่ยผมใช้เนี่ย
อืม
ธงไว้ในนี้แหละ
โอ้ย
เนี่ยธงไว้เนี่ย
แกก็ทำแบบง่ายๆนะ เอาขวดน้ำที่เราใช้ดื่มเสร็จแล้ว
ใช่ เนี่ยขวดน้ำดื่มมันการใช้แล้วใช้ซ้ำเอาเว้ย
เอามาใช้ประโยชน์ อันนี้ต้องบอกก่อน หลายคนที่ไม่เคยเลี้ยงปลากัดเนี่ยไม่ทราบ นึกว่าเราทรมานสัตว์ จริงๆไม่ใช่นะครับ ปลากัดเนี่ย นิสัยของเขาเนี่ยเป็นปลาที่ชอบอยู่ในแอ่งน้ำเล็กๆอยู่แล้ว แล้วก็เป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะมีหวงถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยเป็นการดูแลปลาที่ดีนะครับ แต่ถ้า
มันต้องอยู่เดียวมันต้องขังเดียวไม่อย่างที่บอกเราต้องเราต้องเข้าใจธรรมชาติของชีวิตที่คนเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์แต่ที่มันเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเราต้องเปิดใจก่อน
มันต้องอยู่เดี่ยวนะครับ ครับ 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 ครับ
ถ้าเราไม่เปิดใจอ่ะมันก็จะคิดว่ามันทรมานสัตว์แต่จริงๆอ่ะมันมันก็ทรมานสัตว์นะพี่แต่ว่ามันเราต้องสิ่งมันเป็นสิ่งที่เราต้องการนะ
อืมครับ ใช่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 
เอาตรงนั้นเราเลี้ยงไก่มาฆ่ากินมันก็บาปเหมือนกันนะ
เออ มันก็บาปเหมือนกัน <laughs> เอ้ยอยู่ที่จุดประสงค์นะจุดประสงค์
มันก็บาปเหมือนกันนะที่แบบนั้น มันอยู่ที่จุดประสงค์มันที่ความเป็นจริงนะ
อืม ครับ ครับ
มันเป็น
นะ นี่ก็
ไม่อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการไม่ต้องมันเป็นการไม่ต้องลงทุนสิ้นเปลืองมากนี่ขวดน้ำนี่เรากินอย่างเนี้ยเนี่ยสี่ห้าวันเสร็จเนี่ยพอมันตะกอนแล้วก็มาถ่ายเราก็มาถ่ายน้ำออกแล้วก็เติมน้ำใหม่
ใช่ไหมแล้ว อืม อืม เนี่ย แล้วปลาสวยทุกตัวเลยเห็นไหม ดูสิ อ่าหางเหิง
เนี่ยประมาณ แม่มันไม่ว่ามันจะกัดมาฉีกขาดยังไงเราก็มาทงไว้เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งแผลมันก็หายหมดแล้ว
ครับ ครับ อืม อันนี้เราไม่ต้องใส่ใบหูกวางเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ไปอยู่กวาง
ใส่น้ำ เลี้ยงน้ำใสได้เลย
ไม่ปลาผมอ่ะหนึ่งอ่ะเราจะเลี้ยงให้มันแข็งแรงเราอย่าเลี้ยงมันอ่อนืแอบางทีเรา
อ มอืม
ประคบประหงมไอ้โน่นนิดหน่อยไม่ได้นิดหน่อยไม่ได้มันก็จะอ่อนแอเวลาไปแข่งขันเวลาไปสู้
ครับครับ อืม อ๋อ อันนี้เลี้ยง
มันก็จะไม่อดทนมันก็สู้เขาไม่ได้
ให้มันแข็งแรงตั้งแต่ต้น
ใช่เลี้ยงผมก็ใช้น้ำประปาพวกนี้ไม่มันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนคือเราอ่ะเราเลี้ยงให้มันแข็งแรงให้มันสร้างภูมิคุ้มกันได้เราอย่าเลี้ยงให้มันอ่อนแอพี่เฮ้ยต้องใส่หูกวางแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้นิดหน่อยมันก็ตายปลาผมอ่ะ
อืม ครับ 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 อืม <laughs>
ตายน้อยมากเลยที่มันตายอ่ะ
เพราะฉะนั้นน้องบางน้องๆบางคนไม่รู้ไง
มันทนมาตั้งแต่เด็ก
ไม่รู้ว่าเฮ้ยปลากัดเคยเห็นแต่น้ำ น้ำใบหูฟางชาๆใช่ไหมเฮ้ยมาอยู่น้ำใสมันอยู่ได้ด้วยเหรอ
เออ มันก็เหมือนเลี้ยงลูกไม่เราเลี้ยงลูกให้มันแข็งแรงแต่เลี้ยงลูกให้มันอ่อนแอถ้ามันมีภูมิคุ้มกันอดทนไว้พอกัดมันก็อดทนอยู่แล้ว
อ่า ครับ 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 <laughs> ถ้า ถ้ามันอยู่อย่างนี้ได้นะ เวลาไปอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ได้นะ
ใช่
น้ำสีอะไร
ไม่แต่ว่าหนึ่งคือภาชนะไม่สำคัญคืออย่าให้มันน้ำเน่าอย่าให้มันน้ำเน่าน้ำเสีย
ครับ อื ม ครับ
อันนี้มาสี่ห้าวันนี่เราก็ถ่ายน้ำเนี่ย
อืมน้ำยังโอเคอยู่เพราะฉะนั้น
เนี่ยน้ำเพิ่งถ่ายมาเมื่อวานวานซืนนะมันเพิ่งจะมีขี้มีตะกอนไว้สี่ห้าวันแล้วก็ถ่ายน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ใส่น้ำใหม่เนี่ย
ครับโอ้
เนี่ยพี่ดูได้ไหมสมบูรณ์ทุกตัวอ้วนสม
ใช่แต่ละตัวสมบูรณ์
แม่พี่ดูว่าอ้วนเกินไปด้วยซ้ำอ้วนสมบูรณ์เลย
<laughs> ที่ถ้าเป็นปลากัดเก่งนี่เกินไปแล้ว
ไม่เนี่ยไม่ไม่เกินสามเดือนเลยไม่ดู
ยังไม่เกินสามเดือนเลย โอ้ย ดูดิ
มาสามเดือนเป็นปลาจะเป็นปลายักษ์แล้วไม่ดู
ปลา น้าโอสวยทุกตัว เพราะฉะนั้นการเรื่องเลี้ยงปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ ถ้าเราเพาะแล้วเราบีดแล้วเนี่ย หนึ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องมีใจที่จะรักมัน สองนะครับ อากาศที่ดีนะครับ ที่บ้านโอก็มีอากาศถ่ายเทที่ดีนะครับ
เนี่ยให้ดูอ้วนสมบูรณ์ทุกตัวแล้ว
อ่า น้ำก็ดี และที่สำคัญอาหารนี่ขาดไม่ได้ ต้องบอกว่าที่นี่ก็อาหารแหล่งอาหารที่ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ นี่นะโอแกก็เลยซุ่มไว้เยอะเลยทีเดียว ตอนแรกนึกว่าขวดน้ำท่อม
เนี่ยพี่ดู
<laughs>
นี่พี่ผมใช้อะไรรู้ไหมพี่
โอ้ ฮะ
มันทนเลยเพราะผมเพาะไว้น้ำกับใบกระท่อมเนี่ยดูได้
โอ้ นี่ผมพูดเล่นนะ ผมไม่รู้นะแกใช้จริงๆนะใช้น้ำท่อมจริงๆนะ
ใช่ เนี่ย
เอาใบกระท่อมใส่แทนใบหูกวางนะครับ
เนี่ยปลูกใบกระท่อมไว้ว่าเพื่อใช้เพาะปลาเพื่อให้มันพักวอดเลย
อา <laughs> โอ้ อย่างงี้นี่เอง
แล้วเนี่ยพี่ดู ใบกระท่อมงั้นเลยผมใส่ไว้นะ
เออเออ
ให้มันเพื่อจะให้มันปลามัน
นี่
เพื่อจะไข่วอดแต่มันจะมาพักอยู่ในใบไม้นะ
อา
เนี่ยอย่างเงี้ยเราเอาของใกล้ตัวมาใช้ประโยชน์ได้ไม่ต้องแบบไอ้นู่นนี่นั่นสาลงสาลายแล้วเนี่ย
ครับ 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 อื
ใช้ใบไม้พวกนี้แหละ
ม เออ เพราะฉะนั้นจริงๆอะใบจริง
ใกล้ตัวนี่แหละ
ๆ เขาบอกว่าทุกใบไม้เนี่ยมีสารเทนนินหมดนะ มีมากมีน้อยเท่านั้นเอง
ไอ้ไม่อันนี้มันเป็นใบสดด้วยมัน <laughs> ยันเลย
<chuckles> อันนี้นะ โอ้โฮ เล่นใบสดเลยนะ ไม่รู้บางทีใส่บ่อมั่ง เคี้ยวมั่งเปล่า ไม่รู้
เนี่ยดูต้นเลย
<laughs> มีปลูก <laughs>
เนี่ย ไม้นงไม้น้ำอะไรเนี่ยผมไม่ได้ใส่อะไรเลยอย่างเดียวเลยไหมล่ะ
นี่ นี่ โอ้โฮแต่ละ
เนี่ยอย่างเนี่ยอย่างเดียว
แต่ละบ่อ โอ้โฮ
ไม่ได้ไม้นงไม้น้ำไม่ได้ใส่อะไรเลย
อืม
แค่เราจะให้น้ำมันเน่าเราพยายามจะ
ครับ
ดูดขี้ตะกอนออกเรื่อยๆเกือบผมดูดเกือบทุกวันเลย
ครับ อืม แต่แต่ละตัวนี่ แต่ละบ่อนี่ ปลานี่สวยทุก ทุกบ่อเลยนะครับ
เนี่ยมันดูเห็นไหมมามารอหมดแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ได้ใส่ใบไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยมารอกินหมดแล้วเนี่ยไปดู
อืม เคาะก็มาเลยเนาะ
เนี่ย
อืม
มันมารอหมดแล้ว
นี่ มันได้เวลา ได้เวลา
อย่างกับปลาแฟนซีอะไรเนี่ย
อืม นี่น้าโอ๋แกก็มีเยอะเลย เพาะไว้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ก็วัตถุดิบแกก็เพียบเลยแล้วกัน
เนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นเลือดผสม
ก็ อืม อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรครับ เป็น
เป็นแบบเดียวนี่เป็นพัฒนาสีแฟนตาซีหมดเลย
หมดเลย ไม่มี
แต่เราเนี่ย
แล้วแต่เราเลือก เลือก เลือกเล่นสีเอา ใช่ไหม
แล้วแต่เราจะเลือกมาทำต่อเนี่ยมันออกมาเป็น
เออเลือกมาทำต่อสีไหนใช่ไหม
แล้วแต่เราจะเลือกเอา
อื ม โอ้โฮแต่ละตัวสวย
มันจะมีเนี่ย ถ้าเป็นสีดั้งเดิมก็คือเชื้อปลาป่าเยอะแต่ถ้าเป็นสีพวกแฟนตาซีเราก็ได้มาจากเชื้อแฟนตาซี
ครับ ครับ เออแฟนซีเยอะเลือดเลือด
ถ้ามีถ้ามีเนี่ย ถ้าทำไปถ้ามีเชื้อปลาป่ามันก็ลงเป็นป่าเยอะมันก็จะได้ทรงป่าแต่ถ้ามีเชื้อแฟนซีเยอะ
อืม ครับ ครับ
มันก็จะได้เป็นแฟนซีเราก็พยายามหาความลงตัวให้มันได้ระหว่าง
ครับ อืม
แฟนตาซีกับปลาป่าถ้ามันได้ความลงตัวเนี่ยมันก็จะสวยเป็นพัฒนาแฟนตาซีใช่ไหมื
ครับ ครับ อ
ถ้ามากอย่างหนึ่งอย่างใดมากไปมันก็ใช้ไม่ได้เลย
ม อืมเพราะฉะนั้นก็
มันก็คือต้องลงตัว
ถ้าวัตถุดิบดีเนี่ย ปลาอะไรก็เข้ากันได้ ใช่ไหมครับ แฟนซีสายพันธุ์ไหนก็ได้ ใช่ไหม ถ้าเราอยากทำ แต่ว่าต้องใช้เวลาไล่แต่ละสาย ก็ ก็ประมาณ สาม ชั้น สี่ ชั้น เหมือนกันทุกสายพันธุ์ใช่ไหมโอ้
ใช่ครับโดยขั้นต่ำ
อืม
แม้แต่ว่าเราจะเราก็ต้องพวกนี้มันต้อง มันยืนสายไม่ได้ให้นิ่งไม่ได้มันต้องไปเรื่อยมันต้องไปเรื่อยย้อนไปย้อนมาเนี่ยเดินหน้าสองถอยหลังมาหนึ่งเก้าแล้วก็เดินหน้าไปอีกสองสามแล้วก็ถอยหลังมาเก้าหนึ่งเพราะว่ามันเพราะไม่นั้นอ่ะมันจะเลือดชิดมันจะพ้นไปมันืเนี้ย
ครับ ครับมันไปเรื่อย อืมอืม ครับ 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 อ ม
มันเพื่อที่จะให้เชื้อมอย่างเนี้ยเดินไปสองสามเก้าแล้วก็มาเข้าป่าไปรอบหนึ่ง
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาทำก็ต้องทำหลายคู่หน่อย
สองสามเก้าลูกผสม
เพื่อที่เอามาไขว้สายกันได้
ใช่
ไขว้เลือดกันได้ เลือดจะได้ไม่ชิดนะครับ
เนี่ยแล้วเราจะต้องทำพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าเราเข้าเราอย่าเข้ากับลูกร้อยอย่างเดียวถ้าเข้าลูกร้อยมันจะเท่ากับเริ่มนับหนึ่งใหม่ทีเนี้ย
ครับ อืม
เราจะทำเนี่ยพวกนี้ไอเนี้ยพวกเนี้ย
เราก็ไขว้
พวกเนี้ยผมจะไอพวกเนี้ยเพื่อเป็นวัตถุดิบอย่างเดียว
เป็นวัตถุดิบได้เลือดมาแล้ว
ก็คือไอเนี้ยก็คือพ่อเป็นตัวสวยแล้วก็แม่เป็นปลาป่า
อ๋อ
แม่เป็นปลาป่าที่เราทั่วไปเนี่ยเพื่อที่จะใช้ตัวเนี้ย
อ๋อ อืม ครับ
ไปตีพวกเนี้ยมันเป็นลูกห้าสิบเลย
ครับ อืม
คือเป็นแม่มันเป็นปลาป่า
ครับ
แล้วก็พ่อมันมีเลือดแฟนซีอยู่เราก็จะใช้พวกแฟนซีสวยๆมาตีเข้าพวกเนี้ย
อืม ครับ
พวกเนี้ย
เพราะเพราะเพราะงั้น
มันจะ มันต้องมีเชื้อทั้งสองฝ่ายไม่งั้นมันจะไม่มา
เพราะงั้นไม่จำเป็นใช่ไหมครับว่าจะเป็น จะเป็นพ่อ พ่อจะเป็นปลาป่าก็ได้แม่ก็ได้ใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นว่า
ใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องใช้พ่อเป็นปลา ปลาป่าอย่างเดียว
ไม่มันอย่างที่บอก แม่ สีมันเป็นสวยมันอาจจะได้แค่เราแค่ดูทรงเลยพวกเนี้ย
อืม ครับ ครับ
ถ้าไม่อย่างที่บอกถ้าเราทำพวกสายหลักพวกนี้ตั้งสายทำ
อืมๆ
ทำตั้งตั้งสายทำเหล่าพวกเนี้ยมันก็ตามหลักการเขาใช่ไหมแต่ของเราอ่ะเราไม่ได้ตั้งเหล่าอ่ะพี่พวกพวกเนี้ยมันตั้งเหล่าไม่ได้มันต้องไปเรื่อยๆเพราะตั้งเหล่าก็คือการยิงสายมันนิ่งใช่ไหมแต่เราเราไม่ต้องการความนิ่งของมัน
ครับ อืม อื ม ครับ ครับ ครับ
จริงๆอ่ะที่เราเห็นว่ามันสวยๆจริงๆมันคือเป็นความด้อยของมันด้วยซ้ำด้อยของมันในตามหลักการอ่ะแต่มันเด่นที่ในโดยสายตาที่เราใช่ไหมล่ะอืย่างพวกเนี้ย
อืม ครับ อ ม
พวกเนี้ยมันต้องมีเชื้อทั้งสองฝ่ายทั้งพ่อทั้งแม่ถาเชื้อฝ่ายเดียวมันจะไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ทั้งพ่อทั้ง้แม่ อืม
ถ้าเราผมจะทำพวกเนี้ยทิ้งไว้ตลอดเลยพวกเนี้ยคือมันเป็นลูกห้าสิบ
อืม ห้าสิบนี่
มันมีเชื้อแฟนซีอยู่ห้าสิบ
อืม
มีเชื้อปลาป่าอยู่ห้าสิบ
อืม
เพื่อจะเอามาเข้ากับแฟนตาซีถ้าสีแฟนตาซีพวกเนี้ยเพื่อจะมาเข้าพวกเนี้ย
แฟนซี อื
ไม่จะให้มันด้อยอะพี่เราก็คือยืนป่าไว้พวกเนี้ย
ม ครับ อา นี่ก็คือวัตถุดิบชั้นดีของเรา
เนี่ย พวกเนี้ยเราทำไว้เป็นวัตถุดิบล้วนๆเลยพวกเนี้ย
อา
มันใช้ไม่ได้หรอกเพราะสีมัน
เพราะฉะนั้นเราไม่สนใจสีสันตรงนี
เราไม่สนใจ้สีสันตรงเนี้ยเนี่ยก็คือ
อา ไม่ไม่มีสวยเลย พูดง่ายๆแต่มีเลือดปลาป่าอยู่ห้าสิบ
มันมีเลือดมันมีเลือดป่าป่าแล้วก็มีเลือดแฟนซีแฝงอยู่พวกนี้มันมีเลือดแฝงอยู่เพราะถ้าเราเอาพวกื
อา อ ม
ลูกผสมสวยๆไปตีเข้าลูกร้อยแฟนซีป่าไว้มันไม่มีทางมาหรอกพวกนี้มันต้องมีเลือดทั้งสองฝ่ายอยู่ในตัว
อืม ไม่มาใช่ไหม อาเพราะได้อย่างงี้แล้ว ถ้าคราวหน้าเราก็ไปย้ำกับแฟนซีอีกรอบหนึ่ง
เนี่ย พวกเนี้ยไปเข้ากับตัวไหนก็ได้แล้วมันก็มันไม่มาทั้งหมดแต่มันส่วนหนึ่งมันจะมาตามที่เราต้องการเพราะส่วนหนึ่งมันก็เป็นป่าไปใช่ไหม
อืม อื ม เป็นป่าใช่
เป็นป่าเป็นบินเป็นอะไรแต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็น
อืม
แฟนซีไปแต่ส่วนหนึ่งมันก็ที่เราต้องการมันมีอยู่
ครับ อื
เพราะมันเป็นลูกผสมเนี่ยเห็นไหมว่า
ม ครับ
ทำทิ้งไว้เนี่ยไม่ได้ใช้อะไรนี่แต่ว่า
ใช่ ใช่
มันต้องทำทิ้งไว้ตลอดใช่ไหม
อืม ก็อย่างที่บอกอะครับว่า ปลาป่าแฟนซีเนี่ยครับ มันเป็นความนิยมชมชอบของคนบางคนนะครับ ที่อยากได้ปลาแปลก หรือว่าอยากได้ปลาที่มีสีสันที่ ที่หลากหลายนะครับ ก็จะมาเล่นปลาสายพันธุ์นี้ ก็เป็นหนึ่งในปลากัดป่าพัฒนานะครับ ซึ่งมันก็แยกออกไปในหลายๆ หลายๆตัว บางทีก็เป็นปลาป่าพัฒนาประเภทหางสั้นหางยาว สองหางนะครับ แล้วแต่สายพันธุ์เลยที่จะนำมาเข้ากัน
หางยาวหับมูลไปดูประมาณสองเดือนไม่ดูไข่เต่งเลย
นะครับ นี่ อืม
ใช่ไหมปลาสองเดือนอะผมจับรับตั้งแต่ปลาสองเดือนแล้วเนี่ย
ดูแต่ละตัว <chuckles> ดูไข่เต็มท้องเลย <chuckles>
เพราะว่าเรารีบไปไม่จะไปสี่เดือนห้าเดือนมันไม่ทันนะ
ฮะ อื ม แต่เส้นทางประกวดเป็นไงครับ
เนี่ย
ปลา ปลาป่าพัฒนาตอนนี้
ประกวดมันก็ยอดปลาสมัครกันเยอะไม่คนก็เล่นกันเยอะอยู่มาตรฐานมันก็ชัดเจนขึ้น
อืม ครับ ครับ ดีกว่าสมัยก่อนนะ ดีกว่าสมัยก่อน
เมื่อไม่เมื่อก่อนอ่ะมันมันคลาสมันจะน้อย
อืม
มันมีไม่กี่คลาสเพราะว่า
ครับ
ไม่พี่คิดดูเราเล่นมากัดป่ามันจะเป็นร้อยร้อยปีทำไมสายพัฒนาเพิ่งมามีเมื่อไม่กี่ปีเองที่มาทำไมเราเพิ่งมาเห็นใต้เหลืองพวกเนี้ยแฟนตาซีพวกเนี้ยทำไมอ่ะ
อืม เออ ใช่ ใช่
เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ
เพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ค่อยพิเรนทร์เท่าไรหรือเปล่า
ไม่ เขาอ่ะไม่ใช่ว่าหนึ่งอะถูกต้องนี่แต่ไอเดียมันอย่างที่บอกมันเมื่อก่อนมันจะมีแค่
<laughs> ครับ
สุดท้ายมันก็จะมีแค่ปลาป่ากับปลาแฟนซีไหม
อืม ใช่ๆ
สุดท้ายก็เขาก็ไปสุดไม่เขาอ่ะเขาก็คือไปเขาไปสุดนะไปสุดที่แฟนซีอ่ะ
ๆ ครับ แฟนซี
แต่ก็ไปทางสุดทางอ่ะก็คือปลาป่าแต่เราเราอยู่ทางสายกลางนะพี่เราหาความลงตัวระหว่าง
อืม ปลาป่า อืม เออ อืม
ป่ากับแฟนซีที่ยุค
เราชอบทั้งคู่ <chuckles>
หนึ่งอ่ะที่ยุคเราไม่รู้ว่าเขายุคโบราณเขาไม่ทำหรือว่าเขาทำไม่ได้หรือว่าเขายังเขายังคิดไม่ถึงตรงนี้ก็ได้เขาอาจทีเขาอาจจะคิดไม่ถึงใช่ไหมล่ะอย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกว่าอันหนึ่งก็ป่าไปเลย
ครับครับ อืม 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 หรือว่าเป็นสมัยก่อนปลาแฟนซีมันไม่มี
ไม่มันมัน
ฮะ
อย่างที่บอกเขาอาจจะแต่ทำไมแต่สายกัดมันมีไม่สายกัดมันน่ะมีลูกผสมลูกเชื้อมันมีอยู่ไหมแต่สายสวยงามอ่ะมันไม่มี
แต่สายกัด ครับ ครับครับ อืม
เมื่อก่อนผมเป็นคนยุคแรกๆเลยที่ทำพวกเนี้ยที่ที่ที่ส่งเข้าประกวดแล้วก็แยกสายมาจนปัจจุบันนี่แหละ
อืม อืม ครับ
พอเริ่มมาจากจุดนี้นี่แหละ
อืม จริงๆแล้วมันก็เป็นความงามในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
เลี้ยงมามาเป็นร้อยๆปีแต่มันไม่มีมันเพิ่งมา
เป็นเพิ่งจะ
จริงมันมายุคนี้พี่ถือว่าเป็นยุคที่ถือว่าการพัฒนาปลากัดป่าเนี่ยไปได้สุดทางแล้วก็มากที่สุดยุคหนึ่งยุคนี้เพราะว่าสิ่งที่ไม่เคยมีในอดีตอ่ะมันมีมา
ครับ ครับ อืม อืม ก็ตอนนี้ก็ตลาดของปลากัดเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับ ปลาป่าพัฒนาเนี่ยก็มีมากมายขึ้น แล้วก็มันก็สวยงามขึ้นด้วยนะครับครับ
บางคนก็ชอบปลาป่าบางคนก็ชอบแฟนซีบางคนก็อยากชอบสีแฟนซีแต่มีทรงแบบปลาป่าสีแฟนซีอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
แต่มันหางฟูเหมือนปลาป่าเลย
ครับ
ปกติปลาป่าบางทีเขาไม่ชอบว่ามันหนึ่งมันตัวเล็ก
อืม ครับ
สองแล้วก็สีสันมันไม่ฉูดฉาดแต่ถ้าเราทำให้มันตัวใหญ่แล้วก็มีสีสันฉูดฉาดเหมือนสีแฟนซีอ่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็จะได้มีลูกค้าเล่นมาเล่นเพิ่ม
ครับ อืม ก็เป็นอันว่าวันนี้เราได้รับเรื่องราวต่างๆของปลาป่าพัฒนามากมายเลย คุณโอ๋ถ้าเกิดมีคนสนใจเนี่ย เราพร้อมที่จะแบ่งปันเพื่อนฝูงไหม
นั่นก็ สอบถามกันมาได้ครับ
อ่าก็สอบถามมาได้ที่คุณโอนะครับ
ก็ทักใน Facebook มาได้ธนพลโยธาจักรก็ YouTube ก็นี่แหละ
ทักในเฟซ ครับ
ก็มีอยู่
นะครับ ก็ลองติดต่อแล้วกันนะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับของน้าโอแกธนพลโยธาจักรแล้วก็
ครับ
search เข้ามาแล้วก็เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์เรื่องปลาป่าพัฒนามาค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียวนะครับผมโอ้วันนี้ก็ได้เห็นสิ่งสวยงามมากมายเลยนะวันนี้ก็
ก็มาปรึกษาสอบถามได้สำหรับมือใหม่ที่ว่าอยากมาเล่นที่ชอบของแปลก
ครับ
ไม่ชอบไม่ชอบเหมือนชาวบ้านเขาเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
มาสอบถามปรึกษาสอบถามได้ว่าทำแบบไหนอะไรยังไงถามได้ครับ
ครับ ครับ ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณโอมากเลยนะครับที่ให้ข้อมูลเรื่องราวต่างๆของเรามากมายเดี๋ยวคราวหน้านะครับมาพบกับเรื่องราวอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณโอได้สร้างสรรค์ผลงานไว้คือการประกวดปลาต่างๆนี้จะมีถ้วยรางวัลนะครับคุณโอเป็นคนเริ่มต้นการทำถ้วยรางวัลเป็นรูปปลากัดป่านะครับเดี๋ยวคราวหน้ามาพูดคุยกันเรื่องถ้วยรางวัลปลากัดป่านะครับวันนี้ขอบคุณคุณโอมากมายสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับผมพบกันใหม่คราวหน้าครับผมบ๊ายบายไปละปุ๊บ
อืมครับผมครับครับผม
คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยโชว์